ครับวันนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอมือถือ Realme ห้า กัน ตัวนี้เป็น Realme ห้า ธรรมดานะครับ อาการจอแตก อ่า อาการนี้ก็คือจำเป็นต้องเปลี่ยนจอใหม่เลยนะครับ เพราะว่าจอเนี่ยมันเป็นจอชุดเนาะ ขั้นแรกก็ทำการถอดชุดถาดซิมออกก่อนนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับ เป็นฝาหลังสองชั้นนะ นะครับ ดังนั้นในการที่เราจะทำการเอาฝาหลังออกเนี่ย จะต้องทำการแกะฝาหลังชั้นนอกก่อน อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่ละท่านนะ ตัวนี้ผมจะใช้คัตเตอร์นะครับ เป็นตัวช่วยในการเลาะ บางท่านบอกว่าถ้าใช้คัตเตอร์แบบนี้มันจะไปตัดตัวที่เราระวังไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะ อ่า ดังนั้นในการทำก็ค่อยๆทำนะครับ หลังจากเราช่วย อ่า ใช้ใบคัตเตอร์งัดขึ้นเรียบร้อยก็อาจจะใช้อุปกรณ์ช่วยแบบนี้นะครับ อ่า ค่อยๆงัดขึ้นแบบนี้ครับ ในการทำนี่ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับ มือถือ Realme ห้า นี่มันจะมีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูว่าเวลาที่เราเอาฝาหลังชั้นนอกออกแล้วเนี่ย ตัวสายแพรมันจะอยู่ด้านนอกเลยไหม หรือว่ามันจะถูกครอบอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ว่ามือถือบางรุ่นเนี่ยมันจะอยู่ด้านใน อ้อ ตัวนี้อยู่ด้านในนะ นะครับ จะเห็นว่าแค่ปุ่มโผล่ขึ้นมา ดังนั้นในการที่เราถอดฝาหลังชั้นนอกเนี่ย เราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะโดนสายแพรนะครับ โอเค หลังจากเอาฝาหลังชั้นนอกออกเสร็จนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดตัวฝาหลังชุดกลางนะครับ ก็ทำการคลายน็อตทุกตัวเลย ตัวนี้เครื่องนี้ที่ผมดูน่าจะเคยถูกซ่อมมาแล้วนะครับ เคยถูกงัดฝาหลังออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าฝาหลังออกได้ง่าย แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ยังไม่เคยซ่อมเนี่ยอาจจะออกยากกว่านี้นะ อ่า อันนี้ก็เราค่อยๆทำไปนะครับ ก็เอาน็อตออกทุกตัวเลยครับ เนี่ยก็ไล่ถอดน็อตทุกตัวให้หมด ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ ในช่องสอนออนไลน์มีให้ดูทุกวันนะ นะครับ กดติดตามไว้ไม่เสียหายครับ ตัวไหนที่เราสนใจก็ลองกดเข้าไปดูครับ ตัวไหนที่เราคิดว่าไม่เป็นประโยชน์ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ แต่ว่าคลิปที่ผมทำลงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะนะครับ เพราะว่าเราดูแล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เช่นการซ่อมมือถือแบบนี้มันประยุกต์ใช้กับมือถือรุ่นอื่นได้นะครับ เราก็ดูเป็นแนวทาง อ่า โอเค หลังจากถอดน็อตเสร็จนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดฝาหลังชั้นกลางครับทีนี้ อ่า ตัวครอบเลนส์กล้องดูว่ามันถอดได้ไหม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะยกชุดเลยนะครับ เอาเล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมนะครับ จากนั้นเลาะเลยนะครับ เลาะๆแบบนี้ก็ยกขึ้น ถ้าเป็นช่างนี่ต้องมีเล็บที่หัวแม่มือนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอุปกรณ์ตัวสำคัญเลยนะครับ เนี่ยหลังจากเราเอาฝาหลังชั้นนอกออกเสร็จอ่าชั้นกลางออกเสร็จนะ ก็จะเจอชุดนี้ครับ เอา ตัวสแกนลายนิ้วมือออกเนี่ยครับสแกนลายนิ้วมือ ลักษณะจะเป็นช็อกเก็ตติดอยู่นะ แล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแพรแบตนะครับ เป็นสายแพรแบต ตัวนี้ก็จะมีสายแพรตูดชาร์จ สายแพรจอนะครับ นี่ตัวนี้ตูดชาร์จ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบจอตัวใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าจอที่สั่งมาจะต้องมีการทดสอบนะ อ่า ก็คือการ test นั่นเองนะครับ พวกฟอยล์ประกันอะไรทุกอย่างนะครับ อย่าเพิ่งไปแกะมันออกนะ ไม่งั้นประกันจอจะหายทันทีนะครับ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ใส่สายแพรเข้าไปที่ตัวบอร์ด ต้องใส่ให้แน่นนะครับ ถ้าเราใส่ไม่แน่นอาจจะทำให้จอขึ้นแต่สัมผัสยากอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องใส่ให้แน่น หรือบางทีใส่แล้วอาจจะจอไม่ติดอะไรประมาณนี้ นะครับ ต้องใส่ให้แน่นในการทดสอบแบบนี้ โอเค หลังจากใส่เสร็จก็ทำการกดเปิดเครื่องครับ เพื่อทำการทดสอบ ใช้เล็บจิกเข้าบริเวณสวิตช์นะครับ เนี่ย ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้ว ในการทดสอบจอนะครับ ก็เช็คว่าจอที่เรา สั่งมาเนี่ย สีมันโอเคไหมนะครับ การทัชสกรีน การสัมผัสโอเคไหม นะครับ จอเนี่ยมันจะมีหลายเกรดนะ ถ้าท่านสั่งเองนะครับ ตามพวก แอปต่างๆนะ นะครับ ส่วนใหญ่ท่านจะชอบของถูกใช่ไหมอ่า ส่วนใหญ่คนจะชอบของถูกนะครับ บอกไว้ก่อนว่าของดีไม่ถูกของถูกไม่ดีนะครับ บางทีเราสั่งมาเนี่ย ราคามันอาจจะต่ำเกินไป นะครับ ทำให้การทำงานของจอไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือมัน คิว ซี มันต่ำนะครับ หมายความว่าเวลาเขา ขายเนี่ย เขาก็ขายตามเกรดนะครับ ถ้าเกรดมันถูกนะครับ มันคุณภาพมันก็ต่ำไปด้วย นะครับ อันนี้คือลักษณะของจอนะ อ่า หรือ หรือเราอาจจะดู ร้านที่มันมีคนสั่งเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูเอา โอเค หลังจากที่เราทำการทดสอบจอเสร็จนะครับ ทีนี้เราจะทำการ ถอดจอตัวเก่าออก แล้วก็ใส่จอตัวใหม่เข้าไปนะ ทีนี้สายแพรจอเนี่ยมันจะถูกแบตทับอยู่นะครับ ดังนั้นในการที่เราจะถอดจอตัวเก่าเนี่ย เราก็จำเป็นต้องถอดแบตด้วยนะครับ วิธีถอดแบตดูนะ ให้ทำการลอกเส้นสีเขียวตัวนี้ขึ้นนะครับ จากนั้นให้ทำการบีบถุงยางด้านข้างไว้นะครับ แล้วดึงสีเขียวอย่างเดียวเนี่ยครับ จากนั้นก็ลอกออกมา มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับถุงยางรองไว้นะครับ ทำให้เราถอดได้ง่าย แบตมันจะไม่บิดงอ นะครับ มันจะไม่ต้องไปงัดเหมือนกับพวกยี่ห้อซัมซุงนะ ซัมซุงนี่ต้องต้องได้งัดเอานะครับ แต่ต้องมีน้ำยาช่วยนะ ไม่งั้นถ้างัดขึ้นมาเนี่ย ในการถอดแบตนะครับ ห้ามเอาเหล็กงัดโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะทำให้เกิดการติดไฟลุกไหม้ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะ หลายท่านนะครับ ถอดแบตไม่เป็น ใช้พวกมีดมางัด หรืออุปกรณ์ที่เป็นเหล็กมางัดนะครับ ไม่ได้นะ อ่าโอเค หลังจากเราถอดแบตเสร็จนะครับ ก็นำถุงยางที่เราถอดออกเนี่ยนะครับ มาใส่คืนแล้วก็เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวหลังหลังจากประกอบตัวจอใหม่เข้าไปก็ทำการประกอบตัวนี้คืน นะครับ ตัวนี้เป็นสายแพรจอ โอเค เราก็ทำการงัดจอเก่าออกได้เลยนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ตัวเดียว คัตเตอร์ที่ผมใช้นี่ตัวนี้คมคมไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ดังนั้นมันจะไม่ค่อยไปปาดอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ลบคมมันนะครับ เพื่อเราเอามาช่วยในการจิกเข้าที่ขอบเนี่ย เพราะว่าปลายมันจะแหลมใช่ไหม อ่า ก็ ดัดแปลงเอาครับ อุปกรณ์พวกนี้สามารถเราดัดแปลงได้ ตัวที่ผมใช้ตัวนี้เป็นใบเลื่อยหักนะครับเนี่ยเอามาเจียขอบนะครับ เพราะว่าใบเลื่อยเนี่ยมันจะแข็งนะ ใบเลื่อยเนี่ยมันแข็งนะครับ เราสามารถเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ช่วยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปสั่งซื้ออะไรแพงๆมานะครับ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ ดี ไอ วาย เอานะครับ ดัดแปลงเอา ยกจอออกเสร็จ สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนจอคือการทำความสะอาดขอบของตัว body นะ นะครับ ขอบของตัว body สำคัญที่สุด นะครับ ตรงที่จอมันจะวางลงเนี่ย เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีนะครับ จอตัวใหม่วางลงไปมันจะไม่สนิท เราก็ใช้ปลายแหนบครับ ขูดแบบนี้เลย ตัว body เนี่ยมันจะมีร่องนะ ร่องที่วางจอลงไปครับ เราก็ใช้ปลายแหนบขูดที่บริเวณร่องเลย อ่า อันนี้คือการทำความสะอาดนะครับ การทำความสะอาดนะครับ ก็ทำให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เก็บคราบกาวออกให้หมดนะ อ่า ตอนนี้ผมเร่งวิดีโอนะครับ เพื่อให้มันทำเพื่อมันจะได้เสร็จเร็วๆนะตัวนี้ นะครับ เนี่ยก็ดูไปด้วยว่าจุดไหนที่เราทำความสะอาดนะครับ คราบกาวทั้งหมดต้องเอาออกให้หมด อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนลงกาวนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ เนี่ยกาวที่ผมจะลงนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกาวดำนะ เขาเรียกว่ากาวสำหรับติดจอมือถือนะครับ กาว ที เจ็ดพัน คุณสมบัติของกาวนี้ก็คือมันจะทำให้จอเนี่ยติดแน่นนะครับ อ่า เป็นลักษณะกาวยางนะ เป็นกาวยางนะครับ ถ้าจะหาซื้อเองก็ดูตามพวกแอป Shopee Lazada ครับ มีขาย ถ้าหลอดประมาณ สิบห้า มิลลิ มิลลิกรัมเนี่ยก็ประมาณสักหลอดละ ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าสิบ มิลลิกรัมนะที่ผมใช้ตัวนี้ หลอดหนึ่งก็ประมาณสัก ห้าสิบ กว่าบาทมั้งนะครับ นะ ก็ใช้ได้นานนะ ถ้ามันไม่แห้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะใช้ไม่หมดหรอกนะครับ มันประมาณสักครึ่งหลอดเนี่ยเริ่มแห้งละ นะครับ กาวจะเริ่ม เริ่ม เริ่มไม่ไหลละนะครับ เวลาบีบเนี่ย ถ้ากาวไม่ไหลแล้วก็ติดยากนะ นะครับ ก็ลงกาวให้ทั่วขอบแบบนี้ ค่อยๆทากาวไปนะครับ อย่าหนาจนเกินไปนะครับ ถ้าทาหนาจนเกินไปจะทำให้จอมันลงไม่สนิทนะครับ แต่ถ้าบางจนเกินไปจอก็ไม่อยู่อีกนะ หรือแสงอาจจะลอดนะครับ แสงจะลอดขอบที่จอ นะเพราะว่าเวลาเราเปิดจอเนี่ยเปิดเครื่องเนี่ยแสงที่จอมันจะสว่างขึ้นใช่ไหมอ่าถ้าเราลงกาวไม่ทั่วเนี่ยมันจะทำให้แสงลอดออกมาบริเวณขอบจอนะครับ อันนี้ก็ต้องทำให้มันทั่ว อย่าใส่เยอะจนเกินไปแล้วก็อย่าใส่น้อยจนเกินไป อันนี้ก็ต้องกะเอานะครับดูเอา อ่าโอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรามาดูการวางจอครับทีนี้ นะครับหลังจากเราลงกาวเสร็จ อ่าต่อมาเรามาดูจอครับทีนี้จอที่เราสั่งมาตอนนี้เราก็ทำการลอกพลาสติกออกได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมลอกไว้แล้วนะ อ่าเราก็ทำการ วางลงได้เลยนะครับ เวลาวางให้วางด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นค่อยๆรีดครับ รีดขอบ นะครับ รีดขอบด้านบนด้านข้าง รีดให้สนิท เวลารีดก็รีดแบบนุ่มนวลนะครับ อย่าใช้แรงเยอะจนเกินไป ไม่งั้นอาจจะทำให้จอเบิร์นได้นะครับ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ อ่าหลังจากที่เราทำการ รีดจอจนแน่นแล้วนะครับ ก็ทำการลอกพลาสติกพวกนี้ออกได้เลยนะครับ เนี่ยลอกเก็บพวกกาวพวกอะไรต่างๆออกหมด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ อ่าเอาแบตใส่แล้วก็รัดหนังยางทิ้งไว้นะ นะครับ อย่างน้อยสักสิบนาทีขึ้นไปนะครับ สิบนาทีขึ้นไป เพื่อให้กาวมันแห้งก่อน แล้วจากนั้นเราค่อยจะประกอบกัน อ่าตอนนี้ขอเก็บคราบกาวแป๊บหนึ่งนะครับ ฟอยล์ประกันตัวเนี้ย ปกติเนี่ยเราสามารถลอกก่อนที่จะติดลงกาวลงได้นะ นะครับ หรือบางร้านนี่อาจจะไม่ลอกออกเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเขานะ นะครับ ให้ลูกค้าไปลอกเอง เพราะว่าอะไรถ้าฟอยล์ประกันพวกนี้ขาดก็คือประกันหายเลยนะครับ จอที่สั่งมานี่มันจะเป็นประกัน test นะครับ ประกัน test หมายความว่าไง ถ้าทดสอบแล้วโอเคเราถึงจะประกอบนะครับ ถ้าเราประกอบแล้วลงกาวแล้วติดกาวแล้วเนี่ย ประกันหายทันทีนะ ส่วนการประกันจอของแต่ละร้านอันขึ้นอยู่กับร้านครับ ที่เขาจะประกันลูกค้า นะครับ ส่วนใหญ่นี่บางทีนี่ลูกค้าไปทำแตกนะครับ ก็จะบอกช่างว่าอยู่ดีๆมันก็พัง อ่า อันนี้สำคัญนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่มันจะอยู่ดีแล้วมันพังเนาะ ยกเว้นทำตกกันนะครับ หลังจากเราทำเสร็จนะครับ ก็เอาหนังยางรัดทิ้งไปเลย จากนั้นก็ใส่สายแพรครับ ใส่สายแพรเข้าไป อ่า ใส่สายแพรเสร็จก็ใส่แบตครับทีนี้ หลังจากเราใส่แบตเสร็จนะครับ ก็เอาหนังยางหนังยางรัดทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะ นะครับ รัดทิ้งไว้เลย ถ้าเราไม่เอาหนังยางรัดทิ้งไว้นี่จอมันจะแยกนะครับ เพราะว่ากาวมันยังไม่แห้ง ในช่วงนี้เดี๋ยวจะเปิดเครื่องทดสอบไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยไปเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากผ่านไปสิบนาทีนะ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบฝาหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ โอเค ผ่านไปสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เราตัดมานะ นะครับ ไม่งั้นคลิปจะนานนะครับ ก็ทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการถอดหนังยางออก ต่อมาเรามาดูการประกอบครับทีนี้เราจะใส่สแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ นี่ตัวนี้เป็นสแกนลายนิ้วมือ ถือว่าออกแบบมาดีนะรุ่นนี้นะครับ ให้สายแพรอยู่ข้างในนะ แล้วก็ผูกแค่ปุ่มนะครับ ผูกแค่ตรงที่เราสแกนอะ มันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่าเวลาเรางัดฝาหลังเนี่ยมันไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะโดนสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ แต่ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยหลายรุ่นนะครับ มันจะเป็นสายแพรยาวข้างนอก เช่นพวก เอ ห้าสองศูนย์สองศูนย์ เอ เก้าสองศูนย์สองศูนย์ พวกนั้นนะครับ จะเป็นสายแพรข้างนอกหมดเลย หรือพวกรุ่นอื่นเนาะ นะครับ รุ่นต่างๆเนี่ย แต่ก็มีบางรุ่นนะครับที่ลักษณะถูกครอบแบบนี้นะก็ถือว่าออกแบบมาดี เวลาใส่ก็ใส่แล้วก็บีบด้านข้างมุมก่อนนะครับ แล้วค่อยรีดๆแบบนี้ อันนี้คือลักษณะการใส่ตัวครอบนะครับ อย่าดันแรงจนเกินไปนะครับ หลายท่านเจอปัญหาเวลาประกอบเสร็จปุ๊บใส่ฝาครอบแบบนี้ ไปกดจอจอแตกมีนะครับ อันนี้ระวัง ในการเปลี่ยนต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ เนี่ยหลังจากเราใส่ตัวครอบ แถมวงจรนะครับ ตัวครอบฝาหลังชุดกลางเสร็จ ก็ทำการใส่น็อตคืนครับทีนี้ โอเค หลังจากใส่น็อตครบทุกตัวนะครับ ต่อไปก็จะทำการใส่ฝาหลังนะครับ ตัวฝาหลังชั้นนอกสุดนะ ตัวนี้จะต้องลงกาวนะครับ ตัวนี้กาวที่ผมใช้เป็นกาวใสนะครับ เป็นกาว ตัว บี แปด แปดพัน นะครับ บี แปดพัน นี่เป็นกาวใส นะครับ แต่ถ้า ที เจ็ดพัน นี่จะเป็นกาวกาวดำ อ่า แล้วก็ทากาวให้ทั่วเลยครับ เนี่ย ลักษณะทากาวแบบนี้ ถ้าเราเอามาครอบใส่เลยนะครับ โดยที่เราไม่ทากาวเนี่ยฝาหลังจะไม่อยู่นะนะครับ เพราะว่าตอนที่เราถอดออกเนี่ย มันก็ถูกติดด้วยกาวใช่ไหม นะครับ ก็วางครอบลงไปแค่นี้ จากนั้นก็รอให้กาวมันแห้งครับ ค่อยๆรีดเหมือนจอเลยนะครับ ค่อยๆรีดไป หลังจากรีดจนรอบแล้วก็เอาหนังยางรัดทิ้งไว้แบบนี้ครับ ปล่อยทิ้งไว้เลย นะครับ ประมาณสักสิบนาทีเหมือนกันนะครับ จนมันแห้งนะ ตอนนี้ผมก็ตัดมาอีกนะครับ แห้งเสร็จก็ทำการทดสอบเครื่องครับทีนี้ จากนั้นก็ทำการติดฟิล์มกระจกได้เลยนะ นะครับ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนจอมือถือ Realme ห้า เนาะ นะครับ Realme ห้า ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ